ใช้ชีวิตด้วยสีฟ้าหนึ่งวันจะรอดหรือจะพัง สวัสดีค่ะเพื่อนๆเข้าสู่กับช่องเจ๊กิ่ง Channel กันอีกเช่นเคยค่ะยูฮู วันนี้เราก็จะมาใช้ชีวิตด้วยสีฟ้าหนึ่งวันกันค่ะ เย้ เฮ้ย ไม่มีอะไรทำเลย เอ๊ทำอะไรดีนะดูช่องเจ๊กิ่ง Channel ดีกว่า โอ้โห สนุกมากเลย สนุกมากเลย โอ้โห ช่องเนี้ย คลิปสนุกทุกคลิปเลย แต่รู้สึกหิว เดี๋ยวไปหาลูคัสก่อนดีกว่า ลูคัส ลูคัส มีอะไร หิวไหม หิว เดี๋ยวฉันลงไปทำข้าวก่อนนะ ลงไปทำอาหารน่ะ โอเค เฮ้ย ลงไปทำอาหารก่อนดีกว่า มีอะไรอยู่บ้างนะเอะฮะ ตู้เย็นไม่มีอะไรอยู่เลย เฮ้ย ไม่มีอะไรจะกิน ตรงนี้ก็เป็นเศษผักที่ทิ้งไว้หนึ่งเดือน ใครจะไปกินได้เนี่ย ขึ้นไปหาลูคัสก่อนดีกว่า ลูคัส ไม่เห็นมีอาหารเลยอะ เดี๋ยวเราขี่รถออกไปซื้อที่มินิมาร์ท เอาไหม เอาไหมลูคัส โอเค โอเค รีบลงมาสิลูคัส เร็วๆสิ มาขึ้นรถ ลูคัส เธอเป็นคนขับนะ โอเคไหม โอเค โอเค เดี๋ยวฉันเป็นคนขับ ลูคัสตอนไหนจะถึงเนี่ย ฉันหิวหมดแล้วนะ โอ้ย เดี๋ยวก็ถึงแล้วเนี่ย ช่วยด้วยค่ะ มีรถชน ช่วยด้วย ช่วยด้วย ลูคัส แกก็อย่าไปชนรถคนอื่นเขาสิ โอ้ย แกนี่ก็ขับรถไม่เป็นเลยเนี่ย ชนรถเขาอีกแล้ว เดี๋ยวรถเราก็บุบพอดี รถเขาด้วยเนี่ย ถึงแล้วนะอย่าบ่นเลย เฮ้ย ถึงแล้วเหรอ เดี๋ยวฉันจะไปหาของสีฟ้าก่อน พี่คะ พี่จิตตะเลิดค่ะ เอ้ย พี่จินตะเหลนสิ ใช่ปะจำชื่อไม่ได้แล้วค่ะ มีของสีฟ้าใช่ไหมคะ ใช่จ้ะน้อง ลูคัสกินหนังสือพิมพ์เอาไหมเนี่ย น้ำยาล้างจานกินไหมลูคัส เธอจะบ้าเหรอ คนอะไรกินน้ำยาล้างจานกับหนังสือพิมพ์เนี่ย ฉันก็ไม่รู้มะนาวต่างนุชมั้ง ได้ของมาแล้ว ลูคัส มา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  ช่วยขับรถไปตลาดหน่อยนะ เห็นไหมรถบุบเป็นรอยหมดเลย เฮ้ย ขับรถก็ไม่เป็น ทำไมเธอไม่มาขับล่ะ ขาฉันมันไม่ถึงน่ะ เฮ้ย โอเค โอเค ตามมาด้วยล่ะ แกจะให้ฉันตามมาทำไมเนี่ย ฉันก็นั่งรถอยู่กับแกน่ะ บ้าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เออเออเออถึงยางตลาดน่ะ ก็ดูเอาเองสิ ถึงแล้วตลาด ลูกค้าแกเลยแกเลย เนี่ยเนี่ย ลงมาได้แล้ว โอเค โอเค มามา ของสีฟ้าในตลาดมันจะมีไหมเนี่ย ถึงแล้ว เฮ้ย เหนื่อยมากเลยเนี่ย มีลูกโป่งสีฟ้าด้วย กินปลาหมึกก่อนดีกว่า คุณลุงคะ มีปลาหมึกตัวสีฟ้าไหมคะ ไม่มีจ้ะ อ้าว ทำไมถึงไม่มีเนี่ย นี่ค่ะคุณลุง น้ำยา สีฟ้า น้ำยาผสม สีฟ้าค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมแกนซื้อน้ำยาผสมสีฟ้ามาจากไหนเนี่ย ก็จากมินิมาร์ทไง จะบ้าเหรอ อันเนี้ยเขาสำหรับอาหารด้วยนะ ไม่เป็นอันตรายด้วย มามามา อันนี้คือร้านอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะ มีสีฟ้าไหมคะ ไม่มีจ้า ไม่ซื้อไม่ซื้อ หาร้านอะไรดี เออสายไหม สายไหมมีสีฟ้าไหมจ้า สีฟ้าเหรอ เออ ไม่มีมั้ง วันนี้สีฟ้าหมดนะ เหรอคะ เฮ้ย น้ำยาผสมสีเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้เอง แต่ก็ไม่เป็นไร แม่ค้าคะมีรสบลูเบอร์รี่ไหมคะหรือสีฟ้าค่ะ ไม่มีจ้าวันนี้สีฟ้าหมดจ้า อ้าวทำไมสีฟ้าหมดล่ะคะเนี่ยวันนี้สีฟ้าขายดีมากเลยจ้า มาลูคัสกลับบ้านกันดีกว่าฉันเริ่มหิวซะแล้วฉันก็เหมือนกันมามากลับบ้านเมแกน ถึงบ้านแล้ว เหรอเฮ้ยเลยบ้านแล้วอ่ะลูคัสแกขับรถไม่เป็นเหรอเนี่ย ฉันขับเป็นยายเบอร์ ว่าแต่คนอื่นไม่ดูสารรูปตัวเองเลยนะโอ้ยเออ มามามา รีบไป กินข้าวกัน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวอาหารมันไม่เห็นเป็นสีฟ้าเลยอ่ะ จาน มีแต่สีฟ้า ทำไมไม่กินจานไปเลยล่ะลูคัส ไม่ต้องกินอาหารก็ได้นะกินแต่จานน่ะอร่อยดี โอ้ยเธอเนี่ยก็พูดไป อ้าวอ้าวยังไม่ได้เห็นกินจานไปเลยอ่ะลูคัสไม่กินจานเหรอคนบ้าอะไรถึงจะกินจานเธอก็ลองกินให้ฉันดูหน่อยสิ เฮ้ย อะไรของเธอเนี่ย รีบกินนะลูคัสโอเค ยำยำยำอร่อยมากเลยจ้า ลูคัสแกอย่ากินมุมมามขนาดนั้นสิโอ้ย ยังกินไม่หมดอยู่อีกเหรอ เออเดี๋ยวก็หมดแล้วนะ หมดยัง เดี๋ยวก็หมดแล้ว หนึ่งชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกก็เพราะว่าโกหก ลูคัสแกกินเสร็จยังเนี่ยหนึ่งชั่วโมงแล้วนะเอามาไม่ต้องกินแล้วอ่ะอาหารโอ้ยอะไรของเธอเนี่ย เธอนั่นแหละกินอาหารก็ไม่หมดมามามา เดี๋ยวเรา ไปเช่าโรงแรมนอนค้างคืนก่อนดีกว่ามาลูคัสโอเค เอาจักรยานไม่มีโทรเรียก รถจักรยานมาก่อนฮัลโหลค่ะฮัลโหลค่ะมีรถจักรยานไหมคะขอคันสีฟ้าหน่อยค่ะ มาแล้วนี่ไงคันสีไม่เหมือนกัน งั้นฉันเอาคันนี้ก็ได้เธอไปเอาคันนั้น โอเคมาเดี๋ยวเราปัดไปโรงแรมก่อนดีกว่า มาลูคัสตามให้ทันด้วยล่ะอย่าชนตูดฉันนั่น พูดยังไม่ขาดคำเลยชนตูดฉันซะและ เร็วๆรีบมาเร็วลูคัส เออเออ ไหนอีกไกลเลยกว่าจะถึงโรงแรม ระวังรถชนด้วยนะ ปั่นดีๆด้วยล่ะลูคัส โอเค เราขออนุญาตเร่งเวลานะคะ อ้าวลูคัส ไม่นะลูคัสโดนรถชน ลูคัสตื่นขึ้นมาก่อน มามา มาปั่นจักรยานกันลูคัสเป็นอะไรไหมเนี่ย โอ้ย มา เดี๋ยวเราไปโรงแรมกัน ฉันบอกแล้วว่าต้องระวังรถชน เฮ้ย ปั่นตามมาด้วยล่ะ ถึงแล้วโรงแรมมาลูคัส ไปจอดจักรยานกัน โอเค เจ็บไหมเนี่ยโดนรถชน สบาย สบายแปลว่าเจ็บ โอเค ฉันเข้าใจมามาลงมา มาเดี๋ยวเราจะไปจองห้องกันเลย อ้าว ยังไม่เห็นพนักงานเลย พนักงานไปไหนเนี่ย เราต้องไปหาห้องที่มีสีฟ้า ไม่มีพนักงานไม่เป็นไร เฮ้ย ห้องนี้ก็ไม่ใช่สีฟ้า เดี๋ยวไปอีกห้องนึง เผื่อจะมีห้องสีฟ้า มีไหม ลองเข้าไปดูก่อน นี่ไงห้องที่มีสีฟ้า โอ้โห เดี๋ยวเราจะซื้อกาแฟมาดื่มกัน ฉันก็ไม่รู้นะว่ามันคือกาแฟหรืออะไร เฮ้ย อร่อยมากเลยลูคัส ใช่ใช่อร่อย แต่ฉันอยากรู้นะ ทำไมโรงแรมนี้ถึงไม่มีพนักงานเหรอ เนาะ ลูคัส ฉันก็ว่าอย่างนั้น โรงแรมอะไรถึงไม่มีพนักงาน แปลกนะลูคัส เออเออ เดี๋ยวเราออกไปปั่นจักรยานตอนเย็นก่อนดีกว่า มาลูคัส รีบลงมาด้วยล่ะ เดี๋ยวฟ้ามันก็มืดไป เออเออ เดี๋ยวฉันจะรีบลงไป โอเค โอ้โห ฟ้าจะมืดอยู่แล้วเนี่ยลูคัส เดี๋ยวเรารีบปั่นจักรยานก่อน เอ๊ะ ฉันเพิ่งสังเกตอะไรได้ จักรยานเราสีไม่เหมือนกัน ของฉันจักรยานสีไหนนะ งั้นฉันปั่นคันนี้แล้วกัน เฮ้ย ยามเย็นนี่มันสบายจริงๆเลยเนาะลูคัส อากาศเย็นๆ แต่ฉันกลัวผี มันน่ากลัวจังเลยเนาะ ใช่ไหมลูคัส ใช่ น่ากลัวมากเลย สีตาฉันกับสีตาเธอโคตรน่ากลัวเลยลูคัส ฉันก็ว่าอย่างนั้น ใช่ลูคัส ลูคัส ดูแสงไฟจากโรงแรมสิทำไมมันน่ากลัวเหมือนแบบฉันนึกถึงผีกระสือยังไงอย่างนั้นนั่นแหละ ฉันก็ว่า กดติดตามตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง เลือกไปที่ทั้งหมดเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย